ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการพิมพ์ตัวใหญ่ แล้วก็พิมพ์ตัวใหญ่ให้มันมีสีนั่นเอง นี่ผมก็เล่นโหมด 1-1 นะครับ มันจะได้สะดวกต่อการพิมพ์นะ จะได้ไม่ยุ่งยาก ผมเล่นเป็นโอมานะครับ มาแล้ว ก็เปิดตั้งค่ามาเลยปึ๊บพิมพ์ 55ก่อน อ้าว ก็ ถ้าพิมพ์ตัวใหญ่นะ ปึ๊บ นี่ครับก็คือ ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ถ้าพิมพ์ตัวใหญ่ ก็จะมี เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็ไซส์เท่ากับ 100 นะครับ มันปรับได้จะเป็น 100 90 80 70 แล้วแต่เราเลย แต่ห้ามเกิน 100 นะ มันจะไม่สวยหรือมันจะไม่ขึ้นก็หรือไงนี่แหละ แล้วตามด้วยเครื่องหมายมากกว่า แล้วเราก็พิมพ์ไปนะครับ เดี๋ยว ตีเลย อ้าว คืออะไรวะ เขาบอกให้ตีเลย ทักเขากลับหน่อยนะ ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ครับผม ไม่อยากเล่น อ้าว ไม่อยากเล่น แล้วกด ไม่อยากเล่นแล้วกดมาทำไมวะ โอเค โอเค ได้ ทำให้เราได้ชนะไปด้วย ดีไปอีก แล้วเราก็จะมาทดสอบ พิมพ์สีดูนะ พิมพ์สีได้แล้ว เหมือนเลยต้องเอาเป็นสีแดงนะ อาจจะเป็นสีแดงแล้วหน่อยมองไม่ค่อยจะเห็นหน่อย ดีเลย ฮะ นี่ไงเป็นสีละ สีแดงอะเห็นไหม สีแดงครับแล้วแต่เราจะพิมพ์ว่าสีอะไรสีอะไร ของมาแล้วบอกว่าไม่เล่นไงวะ มาข้าว สู้ผมทำไมบอกว่าไม่เล่น ใช่ไหมโอ้แพ้ทางว่ะ จบเอาเรียบร้อยกูเนี่ยเรียบร้อย ตันไม่ดีตันไม่ดีโอ้ย เรียบร้อยแพ้เรียบร้อยอะไรวะ แล้วบอกว่าไม่เล่น งงอีก ได้จะเกมพลิกเปล่า เกมมันมีพลิกได้เข้าใจเปล่า มาดีมาดีมาดีอุ้ยสับดีเราสับ โอ้ยจะถึงไปไหนเนี่ย แพ้เลยแม่งเอ้ย